อันนี้ของลาว อันนี้ของไทยนี่ 25 35 อันนี้ของลาว
มาเบิ่งเอานะครับ มีคุณลุงคุณป้าทางคุณนานะครับ ด้านหน้าด้านในก็มีครับ
เบิ่งของใช้ ของคนอีสานบ้านเฮาเนาะค่ะ
ผ้าขาวห้องกองเข่าตีกองเข่า
เบิ่งค่ะพี่น้อง
กระแสมวย
อันภูมิใจบ่ได้เป็นคนอีสานเบิ่งของใช้ของสอยกะ
มาเบิ่งเอา
มีแต่ของคนอีสานเนาะค่ะพวกเหยียดคนอีสานกะเบิ่งแหน่เด้อค่ะ
มาเบิ่งเอา
เบิ่งค่ะ
มีหลายอย่างหลายแนวครับ
หมู่เจ้าเฮ็ดเป็นบ่เฮ็ดแบบนี้
กองเขาขางกองเขาไทย
หมู่เจ้าเหยียดคนอีสานหลายๆหมู่เจ้าเฮ็ดเป็นบ่หวดจั่งซี้นึ่งข้าวกินจั่งซี้หมู่เจ้าเฮ็ดเป็นบ่
ที่จะได้
เนาะค่ะ
เข่านะครับ ที่จะได้
ของการเลือกซื้อหาโลดค่ะแล้วก็สิขายดี
มีหลายอย่างหลายแนวนะครับ มีคุณป้า คุณนานะครับ เอาคิดจังใดเฮาก็มาเบิ่งเอานะครับ ครับ มื้อนี้บ้านเฮามีกองเขามีหวดมีมวยนะครับ มีกองเขาขางกองเขาไม้ไผ่ครับ มีโด่งมีเขิง มีป้อยด้ามสั้นด้ามยาวครับ มีเครื่องมือสร้างนะครับ
อันนี้เพิ่นก็เอาของบ้านๆเฮามาขายเนาะค่ะฝีมือของคนอีสานล้วนๆเนาะค่ะ เบิ่งค่ะ คุณมาดูถูกคน
มีปลาคอนะครับ
คนมาดูถูกภาคอีสานเฮาได้จั่งใดค่ะเบิ่งดูว่าฝีมือเพิ่นระดับใดค่ะพี่น้อง
ใบเลื่อย
เฮ็ดเป็นบ่หมู่เจ้า
ตะไบทองผมตะไบหางหมูนะครับ มาเบิ่งเอาเกี่ยวเกี่ยวหญ้า
เบิ่งค่ะ
เกี่ยวเกี่ยวเข่าใบตัดหญ้าครับบักจกบักจอบนะครับบักจกสิ่ง
เบิ่งค่ะการซื้อขาย
นะครับที่จะได้พบ นะครับที่คนนี้
เบิ่งของคนอีสานโลดค่ะหมู่เจ้าเหยียดคนอีสานนั่นหมู่เจ้าเฮ็ดเป็นบ่เป็นกองข้าวกองน้ำนี่เบิ่งเลยค่ะเบิ่ง เบิ่งค่ะ แม่นสิเป็นอยู่บ้านนอกบ้านนาเฮาก็เบิ่งอยู่เด้อค่ะว่าหมู่เจ้าเว้าอีหยังกับคนอีสานเนาะค่ะ เบิ่งค่ะ เบิ่งวิถีชีวิตการซื้อขายของหมู่เฮาโลดค่ะว่าเป็นจั่งใดของคนอีสานล้วนๆเนาะค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้อง การเลือกซื้อเลือกหาก็ซื้อแต่ของบ้านเจ้าของล้วนๆเนาะค่ะหมู่เจ้านั่นเว้านั่นหมู่เจ้า เบิ่งเอาว่าตุข่อยนี่เป็นจั่งใดค่ะพี่น้องเบิ่งการซื้อขายโลดค่ะพี่น้อง แต่ของอีสานล้วนๆค่ะ โดยที่บ่ได้ง้อหมู่เจ้าก็ได้เนาะค่ะเนาะ เบิ่ง เบิ่งโลดค่ะเขาเหยียดคนอีสานว่าจั่งใดก็ฮู้อยู่ดอกเนาะ เบิ่งค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ ของคนอีสานล้วนๆจ้าเบิ่ง เบิ่งค่ะเบิ่งการซื้อขายเบิ่งค่ะ
มีโตเมื่อวาน ครับที่จะได้เลื่อยใบตะไบมัก
ฝีมือกะมาแต่พ่อแต่แม่รุ่นลูกรุ่นหลานก็ได้สืบต่อนะคะเบิ่งโลดค่ะพี่น้อง
ใส่นะครับ ป่าขาวห้องกองเข่ากองเข่า แต่ม้วนกับตา เกี่ยวเกี่ยวหนาเกี่ยวเกี่ยวเข่า
อันหมู่เจ้าดูถูกคนอีสานอันหมู่เจ้าเฮ็ดเป็นบ่แบบนี้เบิ่งดู
เนี่ยสมเด็จ90 บาทเนี่ย ลงใต้เขาด้วยครับ
ใส่ของเขา